ผอ.แฉนาทีแก๊งนรกทั้งชายหญิง ระทึกบุกโรงเรียนทำร้ายครูนักเรียนหนีตาย ตำรวจสั่งตรึงกำลัง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ร้อยตำรวจเอกสุธนกุญแจทอง รองสอบสวนสน.บางขุนเทียน รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาท มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายภายในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ ถนนเอกชัย ซอย สี่สิบสาม แขวงบางขุนเทียน เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกับพันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ทองแพ รองผู้กำกับการสสสน.บางขุนเทียน เจ้าหน้าที่สายตรวจ ตำรวจฝ่ายสืบสวน และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง ที่เกิดเหตุอยู่ภายในโรงเรียนบริเวณอาคารหนึ่งชั้นล่าง ในห้อง ดอกเตอร์บุญยพงษ์โพธิวัฒนัท อายุ ห้าสิบสอง ปี ซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ จากการตรวจสอบพบโทรทัศน์ดิจิตอลทีวีขนาด สี่สิบ นิ้ว ซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะภายในห้องล้มลงมาที่พื้น ชุดน้ำตกจำลองซึ่งอยู่บริเวณหน้าห้องถูกพังกระจัดกระจาย เบื้องต้นพบดอกเตอร์บุญยพงษ์เจ้าของห้องยังคงตรวจดูข้าวของอยู่ภายในห้อง สภาพหน้าตาถูกชกจนบวมช้ำที่แก้มและคาง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าไปทำการตรวจดูอาการ และพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเจ้าตัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บรายอื่นๆ เป็นคณะครูอาจารย์ นักเรียนชั้นม.ปลาย และรปภ.ของทางโรงเรียน รวม สิบห้า ราย เป็นชาย สิบสาม ราย และหญิง สอง ราย ซึ่งมีบาดเจ็บบวมฟกช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง จำนวน สามถึงสี่ แห่งไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด แก๊งวัยรุ่นดังกล่าวได้เข้าพบตำรวจแล้ว โดยตำรวจได้แจ้งข้อหา สาม ข้อหา คือบุกรุกสถานที่ราชการ ทำลายทรัพย์สินในสถานที่ราชการ และทำร้ายร่างกาย จากการสอบสวนนายเสรีนาควิจิตร อายุ ห้าสิบสี่ ปี กรรมการวัดสิงห์ ซึ่งมีพื้นที่ติดกันกับโรงเรียนได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา มีงานบรรพชาอุปสมบทขึ้นที่วัด ทำให้มีแตรวงมาร้องรำทำเพลง แต่ทว่าวันนี้ทางโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ ก็ได้นัดหมายให้นักเรียนส่วนหนึ่งมาสอบช่วงปลายภาคก่อนปิดเทอมเช่นกัน ทำให้ทางครูอาจารย์ที่กำลังควบคุมการสอบ ต้องประกาศผ่านเสียงตามสาย ให้คณะแตรวงยุติการละเล่น เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเด็กๆอยู่ สามถึงสี่ ครั้ง แต่แตรวงก็ไม่หยุด กระทั่งขบวนแห่นาคเดินมาถึงหน้าโบสถ์ ก็ได้มีคณะครูอาจารย์ส่วนหนึ่งเดินออกจากโรงเรียนมาที่ขบวน พร้อมขอความร่วมมือให้ดนตรีหยุดเล่น จนทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงและแยกย้ายกันไป นายเสรีได้กล่าวว่าแต่แทนที่เหตุการณ์จะจบลงเท่านั้นบรรดานักดนตรีในขบวนแตรวงและญาติๆของผู้บรรพชากลับรวมตัวกันลุกฮือประมาณห้าสิบคนและเดินตามคณะครูอาจารย์ที่มาขอความร่วมมือให้หยุดเล่นไปถึงที่โรงเรียนโดยตนได้ยินว่าหัวโจกในกลุ่มจะบุกไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแต่ช่วงนั้นตนไม่ได้ตามเข้าไปในโรงเรียนด้วยกระทั่งทราบว่าฝ่ายที่ลุกฮือเข้าไปในโรงเรียนนั้นไปทำร้ายร่างกายผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูอาจารย์รปภ.และนักเรียนภายในโรงเรียนจนได้รับบาดเจ็บและพากันหลบหนีไปดังกล่าว ขณะที่พันตำรวจโทณรงค์ฤทธิ์ทองแพได้กล่าวว่าขณะนี้ได้นำกำลังสายตรวจและฝ่ายสืบสวนไปตรึงเอาไว้ในโรงเรียนเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำซ้อนโดยพนักงานสอบสวนกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางโรงเรียนทางวัดและตามเส้นทางเดินเท้าเพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุว่ามีใครบ้างจากนั้นจะเรียกเข้ามาแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและร่วมกันทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย ส่วนข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการนั้นยังอยู่ระหว่างพิจารณาอีกครั้งว่าเข้าข้อกฎหมายหรือไม่เนื่องจากวันนี้ทางโรงเรียนเปิดนัดนักเรียนบางส่วนเข้ามาสอบเหมือนวันปกติทำให้มีนักเรียนและผู้ปกครองเข้าออกได้ตลอดเวลาเช่นกันผอ.มัธยมวัดสิงห์เผยกลุ่มคู่กรณีบุกขึ้นไปทำร้ายร่างกายเด็กถึงในห้องสอบต่อมาเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันเดียวกันดร.บุญยพงษ์โพธิวัฒนัทอายุ ห้าสิบสอง ปีซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ถูกใช้เป็นสนามสอบแกดแพทประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักเรียนจากหลายโรงเรียนเดินทางมาสอบกันเป็นจำนวนมากซึ่งภายหลังทราบว่าที่วัดก็มีขบวนแห่นาคเข้าโบสถ์ด้วยเช่นกันเบื้องต้นช่วงเช้ามีหนึ่งขบวนส่วนช่วงบ่ายก็มีอีกหนึ่งขบวนทางครูอาจารย์ที่รับผิดชอบด้านวิชาการก็ได้เดินเท้าออกไปประชาสัมพันธ์ให้เจ้าภาพรับทราบโดยขบวนช่วงเช้าประมาณ เก้าโมงเช้านั้นได้รับความร่วมมืออย่างดีไม่มีปัญหาอะไรแต่พอถึงขบวนช่วงบ่ายก็กลับมีปัญหาเกิดขึ้นดร.บุญยพงศ์กล่าวอีกว่าก่อนเกิดเรื่องตนไม่ทราบว่ามีใครทะเลาะกันอย่างไรและไม่รู้มาก่อนจะมีญาติผู้บวชรวมตัวกันมาพบขณะที่ตนกำลังประชุมคณะอาจารย์บางส่วนอยู่ในห้องพักก็มีคู่กรณีจำนวนมากทั้งชายและหญิงบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายทำลายข้าวของหนำซ้ำที่พฤติกรรมอันตรายมากไปกว่านั้นก็คือยังมีการแบ่งกำลังขึ้นไปบนอาคารสอบชั้นสองและชั้นสี่เพื่อทำร้ายนักเรียนที่เดินทางมาสอบครูอาจารย์คุมสอบทั้งชายและหญิงเบื้องต้นตอนนี้ทราบว่ามีนักเรียนบาดเจ็บ สิบสี่ คนส่วนครูอาจารย์บาดเจ็บ สี่ถึงห้า รายซึ่งจะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ